สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกๆสัปดาห์เช่นเคย หลังจากที่นักเตะไทยในต่างแดนได้โชว์ผลงานลงสนามกันไปทุกคนเป็นที่เรียบร้อยว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนั้นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของประเทศเบลเยียมกันก่อน ในศึกจูบิแลโปรลีกของเบลเยียมนัดที่ 6 ของฤดูกาลในเกมที่เอชลูเวนนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตองลาลีแอกโดยก่อนเกมนัดนี้นั้นเอชลูเวนเสียนักเตะตัวหลักไปหลายคนในช่วงท้ายตลาดซื้อขายนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นยอนากูทอไซซันเดอะแบ็กของทีมที่ย้ายไปแฮร์ธ่าเบอร์ลินและชอนเอนซิงกิย้ายไปดันเคิร์กรวมถึงเจอชิงเทียนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ย้ายไปเวเนเซีย จากขนาดทีมที่เล็กลงไปในเฉพาะตำแหน่งตัวรุกทำให้นัดนี้เฮดโค้ชของทีมลูเวนอย่างทางด้านของออสการ์กาเซีย ได้ให้โอกาสเจ้าแบงค์สุมาณเหมือนตาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ลุ้นลงสนามในรอบ 4 เกม โดยเกมนัดนี้นั้นเจ้าบ้านเอชลูเวนเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะมาขึ้นนำได้จากเอเซเกลบาซูซี่ตัวสำรองจ่ายบอลให้กับโคนันเอนดรียิงด้วยซ้ายมุมแคบเข้าเสาไกลทำให้ทางด้านของลูเวนนั้นขึ้นนำไปก่อน1-0ก่อนจะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังทีม OH ลูเวนนั้นจะมาบวกประตูเพิ่มจากลูกเตะมุมที่ยูเซฟมาซีดเปิดมาที่เสาแรกให้กับทาคุมะโอมินามิพุ่งเข้ามาโขกบอลไปฉลับเดวิดเบสกองหลังลีแอชเข้าประตูไปเป็นประตูแรกในสีเสื้อของ OH ลูเวนหลังจากที่ย้ายมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ของกองหลังชาวญี่ปุ่นรายนี้ก่อนที่สุดท้ายจะจบเกมเป็น OH ลูเวนนั้นเปิดบ้านเอาชนะสตองลาลีแอกไปด้วยสกอร์2-0 คว้า 3 คะแนนส่งให้ลูเวนนั้นมีเพิ่มเป็น 10 คะแนนจาก 6 นัดขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางก่อนจะเข้าสู่สัปดาห์ทีมชาติส่วนในนัดนี้นั้นเจ้าแบงค์ไม่ได้โอกาสลงสนามโดยหลังจบเกมนัดนี้เจ้าแบงค์จะบินกลับมารับใช้ทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องที่กำลังจะถึงนี้ที่ทีมชาติไทยจะต้องลงเล่นพบกับทีมชาติรัสเซียในวันที่ 7 กันยายนและต่อด้วยเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 10 กันยายนโดยสำหรับโปรแกรมในนัดถัดไปของ เอช ลูเวนนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์ที่ OH ลูเวนนั้นจะต้องบุกไปเยือนแซงทวิสดองในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อมาเรามาพูดถึงทางฝั่งของประเทศเดนมาร์กกันบ้างสโมสรโอบีโอเรเซ่นั้นต้นสังกัดของลุกโซมิโคลัสมิเคลสันลงสนามในเกมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ในซีซั่นนี้นั้นเจ้าตัวยังคงอยู่กับโอบีโอเรเซ่สู้ศึกลีกรองของเดนมาร์กเพื่อพาทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้ภายในปีเดียวแน่นอนว่า OB นั้นที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนะ 7 นัดรวดเก็บ 21 แต้มเต็มรั้งจ่าฝูงของตารางทำให้ในเกมนัดนี้นั้นทีม OB ยังคงไว้ใจให้เจ้าลูกโซ่แบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นเกมที่ 8 นัดติดต่อกันในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดิมในเกมที่พบกับเวนซิเซลเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เรามาพูดถึง detail เกมนี้กัน เกมนี้เจ้าบ้านอย่างโอบีโอเดนเซ่ยังคงเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองทำเกมรุกที่ดุดันใส่เจ้าบ้านอย่างดุดันในครึ่งเวลาแรกก่อนจะมาขึ้นนำจากลูก้าเคอรูนุมกาดนาทีที่ 32 ก่อนที่ในครึ่งหลังนั้นจะเป็นทีมเยือนที่เป็นฝ่ายเดินหน้าเกมบุกมากขึ้นและมีจังหวะได้ลุ้นมากกว่าแต่ไม่สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ก่อนที่เจ้าบ้านนั้นจะมาได้ประตูปิดกล่องในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากจุดโทษของลูก้าเคอรุมกาดจบเกมเป็นโอบิโอเดนเซ่นั้นคว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์2-0 เก็บชัยชนะ 8 นัดรวดเก็บเพิ่มเป็น 24 คะแนนเต็มรั้งจ่าฝูงของศึกลีกรองของเดนมาร์กนำรองจ่าฝูงของตารางคะแนนอยู่ถึง 9 คะแนนด้วยกันและเป็นทีมเดียวของลีกที่ชนะรวดทั้ง 8 นัดส่วนผลงานลูกโซ่ในเกมนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 89 นาทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปโดยเขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในแผงเกมรับและได้คะแนนความสามารถในเกมนี้ไปถึง 7.9 คะแนนโดยหลังจากนี้นั้นฐานะของลูกโซ่จะบินกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยก่อนจะบินไปเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศเวียดนามพบกับทีมชาติรัสเซียในวันที่ 7 กันยายนและต่อด้วยเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 10 กันยายนส่วนในเกมนัดถัดไปของโอบีโอเดนเซ่นั้นจะต้องเล่นในเกมลีกรองของเดนมาร์กนัดที่ 9 ของฤดูกาลโดยโอเดนเซ่จะต้องบุกไปเยือน AC ฮอร์เซนในคืนวันเสาร์ที่ 14 กันยายน เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยแฟนๆฟุตบอลชาวไทยสามารถช่วยส่งกำลังใจให้กับเจ้าลูโซที่กำลังจะกลับมารับใช้ทีมชาติไทยให้ทำผลงานได้ดีทั้งกับทีมชาติและพาทีมต้นสังกัดโอบีโอเดนเซ่กลับสู่ลีกสูงสุดกันอีกครั้งนะครับผม เรามาที่ทางฝั่งของลีกล่างของเยอรมันกันบ้างกับทางด้านของเจ้าไม้อาชิตพลคีรีรมกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่เพิ่งปลดตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างชวาเบนอัลสบวกทีมในลีกา4ของเยอรมันสิเกมนัดล่าสุดที่ทีมชวาเบนอัลสบวกเปิดบ้านแพ้ให้กับ TSV บุชบาร์ 0-2 เจ้าตัวนั้นออกสตาร์ทจากมานั่งสำรองก่อนถูกส่งลงสนามแทนที่ของบาสเตียเคิร์สในทีที่ 77ในเกมเลจิโอนาริกาโซนบาเยิร์นเกมที่ 7 ของฤดูกาลทำให้ทีชวาเบนอัลสบวกนั้นยังคงมี 9 คะแนนรั้งอันดับที่ 10 ของตารางตามเดิมส่วนนัดถัดไปของทีมชวาเบนนั้นจะต้องออกไปเยือนไอทรัคบัมแบกในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เรามาดูทางฝั่งของลีกเอเชียกันบ้างมาเริ่มกันที่เจ้าเช็คสุโชติสารชาติตัวรุกของทีมคอเลสซัปโปโรที่หายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์ลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันโดยเป็นเกมที่ซัปโปโรนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญสำหรับการอยู่รอดปลอดภัยในศึกเจลีกของพลพรรคนกเขาแมวโดย detail ในเกมนี้ในครึ่งแรกนั้นเป็นทีมเยือนฟรอนตาเร่ที่เป็นฝ่ายเล่นได้ดีกว่าแต่ยังยิงไม่ผ่านมือของซูเกโนะก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังนั้นจะกลายเป็นเจ้าบ้านซัปโปโร ที่กลับลงมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็มาขึ้นนำได้สำเร็จจากเรียวตะอาโอกิที่วิ่งมาแปโล่งๆทางเสาไกลในนาทีที่ 71 ก่อนที่นาทีที่ 80 เรียวตะอาโอกิคนเดิมจะเปิดบอลให้กับทางด้านของมุซาจิซูซูกิโขกย้อนเข้าประตูไปแบบสวยงามทำให้ทีมนั้นหนีเพิ่มเป็น 2-0 ก็จะจบเกมไปที่สกอร์นั้นส่งซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปด้วยสกอร์ 2-0 คว้า 3 คะแนน 3 นัดติดต่อกันได้สำเร็จทำให้ทีมซัปโปโรนั้นขยับหนีบ๊วยขึ้นมารั้งอันดับที่ 19 ของตาราง มีโอกาสหนีรอดจากการตกชั้นมากยิ่งขึ้นด้วยการมีเพิ่มเป็น 25 คะแนนแต่ยังตามหลังชนันเบมาเล่โซนปลอดภัยอยู่ 7 คะแนนตามเดิม ส่วนผลงานของเจ้าเช็คนั้นในนัดนี้ได้โอกาสลงสนามไปทั้งหมด 59 นาที มีจังหวะการเลี้ยงบอลสำเร็จ 4 ครั้งจาก 4 ครั้ง รวมถึงการมีโอกาสยิงไปติดเซฟอีก 1 ครั้งในเกมนี้ และได้คะแนนความสามารถในเกมนี้ไปทั้งหมด 7.2 คะแนน แต่ว่าหลังจากจบเกมนัดนี้นั้นเจ้าเช็คต้องพบกับข่าวร้าย เมื่อเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมนัดดังกล่าวทำให้เจ้าตัวต้องถอนตัวออกจากแคมป์ทีมชาติไทยสู้ศึกฟุตบอลอุ่นเครื่อง LK Bank ครับที่จะพบกับทีมชาติรัสเซียและทีมชาติเวียดนามในฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนไปที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ต้องตามดูอาการต่อว่าเจ้าเช็คนั้นจะสามารถฟิตสมบูรณ์กลับมาช่วยทีมซัปโปโรในนัดถัดไปได้หรือไม่ โดยสำหรับโปรแกรมในนัดถัดไปของทีมคอเลสซัปโปโรนั้น จะต้องลงเล่นในรายการบอลถ้วยฟุตบอลรูวันครับในเกมที่ซัปโปโรนั้นจะต้องออกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพุธที่ 4 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แล้วมาพูดถึงเจ้าเช็คกันแล้วมาถึงเจ้าบุ๊กกันบ้างสถานการณ์ในตอนนี้นั้นถือว่าหนักหน่วงสำหรับเจ้าตัวมากๆเพราะตลอดทั้ง2เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่มีชื่อในเกมเจลีกเลยมีเพียงแค่ได้โอกาสลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 10 นาทีเท่านั้นโดยถึงแม้ว่าอุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวของกุนซือเป็นทางด้านของแมทเทียสกอสซาเป็นที่เรียบร้อยแต่ในเกมล่าสุดที่ทางด้านของอุระวะนั้นต้องบุกไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างมาชิดะเซเวียเจ้าบุ๊กก็ยังคงไม่มีชื่อในเกมนัดนี้โดยในเกมนัดนี้นั้นอุระวะเรดไดมอนด์ขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากทาคาฮิโร่เซกิเนะนาทีที่ 37 ก่อนจะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ที่นำอยู่กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้ไม่นานก็เป็นเซเวียตามตีเสมอได้สำเร็จจากโอเซฮุนนาทีที่ 49 ก่อนที่จะมาเดือดกันต่อในช่วงท้ายเกมหลังอุระวะมาขึ้นนำอีกครั้งจากตัวสำรองอย่างเจโกซานตาน่านาทีที่ 87 และเกือบมาได้ประตูปิดกล่องในช่วงทดเจ็บจากตัวสำรองอีกคนอย่างยูสุเกะมัตสึโอะแต่น่าเสียดายมาโดน VR ยกเลิกจากจังหวะฟาวล์ก่อนหน้าทำให้เซเวียนั้นมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ 90+8 จากเอริกทำให้จบเกมแบ่งแต้มกันไปที่สกอร์ 2-2 โดยหลังจากนัดนี้นั้นเจ้าบุ๊กที่กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งจะต้องบินกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยก็จะบินไปเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยนั้นจะต้องลงเล่นกับทีมชาติรัสเซียในวันที่ 7 กันยายนและต่อด้วยเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 10 กันยายนโดยสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของอุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะต้องบุกไปเยือนกาบะโอซาก้าในวันเสาร์ที่ 14 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เราพูดถึงนักเตะในศึกเจลีกวันกันแล้ว มาพูดถึงทีมในศึกเจลีก2กันบ้างสำหรับพี่ตังสารัชอยู่เย็น ที่ในสัปดาห์ก่อนไม่มีชื่อในทีมมาแล้ว มาในเกมสัปดาห์นี้ ที่ทีมเรโนฟายามากุจิเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟาเจโนโอกายามะพี่ตังยังคงไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองเลยทั้ง2นัดติดต่อกัน โดยในเกมนัดนี้นั้นทีมเยือนโอกายามะเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์0-2 จากการเหมาคนเดียว2ประตูของทางด้านของลูกเข่าในนาทีที่ 72 และ 77ทำให้ทีมเรโนฟานั้นพลาดเก็บคะแนนเพิ่มยังคงมี 47 คะแนนตามเดิม ร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง แต้มตามหลังโซนเลื่อนชั้นอัตโนมัติอยู่ 14 คะแนนด้วยกัน ส่วนเกมนัดถัดไปของทีมเรโนฟายามากุจินั้น จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโทคุชิมะวอทิสในวันเสาร์ที่ 7 กันยายน เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เรามาเอาใจช่วยทางด้านของพี่ตั้งให้ได้รับโอกาสลงสนามในนัดถัดไปกันนะครับผม เรามาพูดถึงนักเตะในเจลีก3กันบ้างสำหรับทางด้านของแพทริก กุสซับสันศูนย์หน้าลูกครึ่งทีมชาติไทยที่ถูกส่งยืมตัวมาเล่นให้กับนาราคับในซีซั่นนี้ในเกมล่าสุดในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานาราคับต้องออกไปเยือนอิมาบาริ FC ในเกมนี้แพทริก กุสซับสันได้ออกสตาร์ทที่มานั่งสำรอง ซึ่งเกมนัดนี้นั้นเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอิมาบาริขึ้นนำก่อนจากทางด้านของยูเมกิโยโกยาม่านาทีที่ 19 ก่อนจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลัง กลายเป็นเจ้าบ้านที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องรัวยิงกันไม่ซ้ำหน้า โดยเริ่มจากทางด้านของยูเมกิโยโกยามะคนเดิมตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งหลังก่อนที่จะมาได้ประตูเพิ่มจากทางด้านของเคนชินยูบะนาทีที่ 49 อินดิโอนาที 64 เวสซี่ดาซินวานาที 72 และปิดท้ายด้วยยูตะมิคาโตะนาทีที่ 85 จบเกมกลายเป็นอิมาบาริ FC เปิดบ้านไล่ถล่มนาราคาไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 6-0 ส่วนทางด้านของแพทริกกุสซัฟสันนั้นเกมนี้ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม โดยหลังจากนัดนี้นั้นกุสซัฟสันจะต้องบินมาลุ้นประเดิมลงสนามนัดแรกกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเจ้าตัวในเกมที่ทีมชาติไทยนั้นลงเล่นเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติรัสเซียในวันที่ 7 กันยายน และต่อด้วยเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 10 กันยายน ส่วนในเกมนัดถัดไปของทีมนาราคับนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแคทเทอร์โทยามะในวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย จากที่เรามาพูดถึงนักเตะไทยทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นกันแล้ว เรามาพูดถึงทางฝั่งประเทศอินโดนีเซียกันบ้าง กับทางด้านของเอเรสดอเลาะกองหลังดีกรีทีมชาติไทยที่ยังคงค้าแข่งอยู่กับบาหลียูไนเต็ดอีกหนึ่งซีซั่นโดยเขานั้นได้ลงเล่นในศึกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกานัดที่ 3 ของฤดูกาลในเกมที่บาหลียูไนเต็ดนั้นบุกไปเยือนบอร์เนียว FC ซึ่งเอเลียสยังคงรักษามาตรฐานได้ดีอย่างต่อเนื่องด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 3 นัดติดต่อกัน เขาลงเล่นเต็มเกม 90 นาที แต่เกมนี้ทีมพลาดท่าสะดุดแพ้นัดแรกของฤดูกาล โดยบอร์เนียวได้ประตูจากทางด้านของคริสตอฟ เอ็นคูวารุกิล่า นาทีที่ 41 และทางด้านของมาเรโน เปรันตา นาทีที่ 73 ทำให้จบเกมบอร์เนียว FC เปิดบ้านเอาชนะบาหลียูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-0 ขึ้นไปรั้งอันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนบาหลียูไนเต็ดนั้นสะดุดเป็นนัดแรก มี 6 คะแนนตามเดิม หล่นไปอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง โดยหลังจากนัดนี้นั้นเอเลียสจะต้องบินกลับมาเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ทางด้านของทีมชาติไทยนั้นจะพบกับทีมชาติรัสเซีย ในวันที่ 7 กันยายน และต่อด้วยเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนาม ในวันที่ 10 กันยายน ส่วนนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้น จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาเรมา FC ที่ยังไม่ชนะใครเลย ในวันพุธที่ 11 กันยายน เวลา 15:30 น.ตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของนักเตะสายเลือดไทยที่ไปค้าแข้งยังต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆก็อย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ